お散歩って楽しい。
やっ。はあ。
一緒に踊ってほしいな。そばにいるよ。
いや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 、こっちだよ。ふん。はっ。これはかわせないでしょ。
みんな、私のライブに来てくれてありがとう。
いや。
指一本で十分。
最後まで耐えられたら褒めてあげるわ。
炎よ。そりゃ。
抵抗は刑を重くするだけだ。
天罰を下すわ。最後まで耐えられたら褒めてあげるわ。
そりゃ。硬くなれ。よいしょっと。飛んでいきなさい。ややっ。
被告人を拘束します。
最後まで耐えられたら褒めてあげるわ。
指一本で十分。
ปกติในการจะจบ สิบหก turn นะ ปกติเราจะใช้เป็นวาเนสซ่า ซี หก ซึ่งผมไม่มี ผมก็เลยมาใช้เป็นมิเลีย ที่มีเวทเบาบางเหมือนกัน โดยของก็ค่อนข้างที่จะใช้ค่อนข้างเยอะ อัพ skill ด้วยครับ ของก็ประมาณนี้ โคอี้ speed ระดับสุดท้าย ลีน่าบังคับว่าต้องเป็น ซี หก เพราะมันจะลดพลังป้องกันแถวหลังได้ โอเค speed ก็เรียงตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยอนจิของผมเป็นศักยภาพสี่ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องบังคับว่าศักยภาพสี่ถึงจะจบ สิบหก turn ได้ ตัวที่น่าทำได้ก็คือเป็นรีเชลอีกตัวหนึ่ง ต้องเป็น หก ดาวบวกห้า แล้วก็ศักยภาพสี่ ที่ผมคิดว่าจะทำได้นะ ไม่ชัวร์ ส่วนวินดี้ วินดี้ ห้า ดาวบวกห้า สามารถจบภายใน ยี่สิบ turn ได้ แต่ไม่สามารถจบภายใน สิบหก turn ได้ ผมคิดว่าน่าจะบวกสักสอง หรือไม่บวกสักสามก็น่าจะแรงกว่ายอนจีแล้ว เผื่อคนที่เขาจะคิดอยากมาใช้ก็สลับกันได้ จุลิเดซี่แล้วแต่คนแล้วว่าจะทำเป็นถึกหรือ damage บิสกิตบิสกิตก็อึดๆเข้าไว้ speed สูงๆ โดยที่บิสกิตถ้าเป็น ซี สอง ผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นตัว buff damage มาอีกตัวหนึ่ง ในนี้มีบอกไหม อาจจะเป็น อาจจะเป็นเอาออลี่มาสำหรับคนที่บิสกิต ซี สอง หรือไม่ก็ใส่เป็นคิริเอล buff damage อ่ะ แต่คือต้องระวังคิริเอลตรงหนึ่งตรงที่ว่าถ้า speed มันสูงอ่ะ มันจะบวก damage เยอะ ซึ่งอาจจะไปทับ buff ของบิสกิต โอเค ต่อไปเป็นมิโฮ speed ระดับที่สาม บังคับว่าต้องเป็น ซี สอง เท่านั้นจะได้ขจัด debuff ส่วนลิง ซี หก พลังโจมตีเวท ความเสียหายคิ แล้วก็อัตราจุดอ่อน สามค่านี้เน้นหลักๆ โอเค ก็ประมาณนี้